สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2562 ค่ะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีข้อความพระราชสารไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกา เจ้าผู้ครองราชรัฐลักเซมเบิร์ก สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งเนเธอร์แลนด์ และประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ วันนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกา กรณีเกิดเหตุระเบิดในพื้นที่ต่างๆของสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาเมื่อวันที่ 21 เมษายน 2562 ความว่า พณท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกากรุงโคลัมโบข้าพเจ้ารู้สึกเศร้าสะเทือนใจอย่างยิ่งจากที่ได้เกิดเหตุการณ์โจมตีด้วยระเบิดทำให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์รวมถึงผู้ที่กำลังประกอบศาสนกิจในกรุงโคลัมโบเมืองเนกอมโบเมืองพัทธิกะโลอาและเมืองเทมาตาโคดาเสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก ประชาชนชาวไทยจึงร่วมกับประชาคมโลกแสดงการต่อต้านเดียดฉันต่อการกระทำที่โหดร้ายในครั้งนี้และขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังท่านประชาชนชาวศรีลังกาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ได้รับบาดเจ็บและครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่ได้รับความทุกข์ยิ่งจากเหตุการณ์ครั้งนี้ พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล วันเดียวกันนี้ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังเจ้าผู้ครองราชรัฐลักเซมเบิร์กในการที่แกรนดุกชองแห่งราชรัฐลักเซมเบิร์กอดีตเจ้าผู้ครองนครราชรัฐลักเซมเบิร์กสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 22 เมษายน 2562 ความว่า แกรนดุกอองรีแห่งราชรัฐลักเซมเบิร์ก หม่อมฉันรู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบว่าแกรนดุกชองพระราชบิดาผู้เป็นที่รักของฝ่าพระบาทสิ้นพระชนม์ตลอดระยะเวลาที่ทรงครองราชย์พระองค์ทรงเป็นที่รักของประชาชนซึ่งต่างทราบตระหนักถึงการเสียสละอุทิศพระองค์ในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อสร้างสรรค์และพัฒนาความผาสุกและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวลักเซมเบิร์ก หม่อมฉันเองยังคงจดจำรำลึกอยู่เสมอถึงความเป็นมิตรสนิทสนมระหว่างพระราชวงศ์และประเทศของเราทั้งสองซึ่งได้ดำเนินมาอย่างราบรื่นตลอดรัชสมัยของอดีตเจ้าผู้ครองราชรัฐ ในนามของประชาชนชาวไทยหม่อมฉันขอร่วมในความเสียใจและอาลัยอย่างสุดซึ้งกับฝ่าพระบาทพระราชวงศ์และประชาชนชาวลักเซมเบิร์กต่อการสูญเสียอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้ พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล นอกจากนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งเนเธอร์แลนด์ในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งเนเธอร์แลนด์ซึ่งตรงกับวันที่ 17 เมษายน 2562 ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีวิลเลมอเล็กซานเดอร์แห่งเนเธอร์แลนด์กรุงเฮก ในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาทหม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีอย่างยิ่งเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความผาสุกและความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นของประเทศและประชาชนชาวเนเธอร์แลนด์ หม่อมฉันเชื่อมั่นว่าความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดในกิจการทุกๆด้านซึ่งตั้งอยู่บนพื้นฐานแห่งไมตรีจิตมิตรภาพที่มีมายาวนานระหว่างประเทศของเราทั้งสองจะช่วยสร้างเสริมสัมพันธไมตรีที่มีอยู่ให้ยิ่งใกล้ชิดสนิทสนมและเจริญงอกงามต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล และโอกาสเดียวกันนี้ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ในโอกาสวันเสรีภาพของสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ซึ่งตรงกับวันที่ 27 เมษายน 2562 ความว่า พระท่านนายมาตาเมลาซีริลรามาโฟซาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐแอฟริกาใต้กรุงพิทอเรียในโอกาสวันเสรีภาพของสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชนและความวัฒนาไพบูลย์ยิ่งขึ้นของสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าสัมพันธไมตรีและความร่วมมือระหว่างประเทศของเราทั้งสองจะเจริญงอกงามต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 14:05 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครเขตปทุมวันทรงเปิดนิทรรศการศิลปกรรมช้างเผือกครั้งที่ 8 และพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดผลงานศิลปกรรมในหัวข้อรื่นเริงเถลิงศกโดยผลงานที่ได้รับรางวัลช้างเผือกในปีนี้ได้แก่ผลงานรื่นเริงเถลิงศกของคุณนิลยาบรรดาศักดิ์รางวัลชนะเลิศได้แก่ผลงานสมมุติเทพของคุณธีรพลศรีสังรางวัล CEO Award ได้แก่ผลงานเฉลิมกรุงของคุณปฐมพงษ์บูชาบุตรซึ่งบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนจัดขึ้นเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมศิลปินให้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะในแนวเหมือนจินและศิลปะรูปลักษณ์ซึ่งเป็นผลงานที่ต้องใช้ทักษะฝีมือในการสร้างสรรค์เพื่อเป็นแนวทางในการเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจในด้านศิลปะร่วมสมัยให้ขยายไปสู่การรับรู้ของสังคม ในการนี้ทรงวาดภาพฝีพระหัตถ์พระราชทานคณะผู้จัดงานเพื่อเป็นที่ระลึกด้วย สำหรับการประกวดศิลปกรรมช้างเผือกในหัวข้อรื่นเริงเถลิงศกเพื่อให้เหล่าศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะได้แสดงออกถึงช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นศักราชใหม่อันรุ่งโรจน์บอกเล่าถึงบรรยากาศของความสนุกความหวังความปรารถนาอันดีที่ผู้คนพึงมีต่อกันโดยมีศิลปิน 136 คนส่งผลงานศิลปกรรมเข้าร่วมประกวดรวมทั้งสิ้น 156 ชิ้นงานซึ่งมีผลงานได้รับรางวัลจำนวน 20 ชิ้นงานและมีผลงานที่ได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมจัดแสดงในเทศกาลจำนวน 36 ชิ้นงาน โดยผู้สนใจสามารถเข้าชมงานได้ไปจนถึงวันที่ 12 พฤษภาคมนี้ จากนั้นเวลา 17:21 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดธาตุทองเขตวัฒนาในการพระราชทานเพลิงศพร้อยตรีไพโรจน์รัตนกุลซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งกระเพาะอาหารระยะสุดท้ายเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2561 สิริอายุ 85 ปี ร้อยตรีไพโรจน์รัตนกุลเป็นบุตรของนายพิสารและนางวิไลรัตนกุลเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2476 สำเร็จการศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนเซนต์สตีเฟนคอลเลจเขตบริหารพิเศษฮ่องกงระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่ King's School Bruton สหราชอาณาจักร อนุปริญญาด้านการเงินและการธนาคารจาก London Polytechnic และปริญญาตรีด้านเศรษฐศาสตร์จาก Bristol University สหราชอาณาจักรแล้วกลับมารับราชการที่กรมข่าวทหารบกกระทรวงกลาโหมเป็นเวลา 2 ปีจากนั้นได้ลาออกมาทำงานกับภาคเอกชนหลายแห่งกระทั่งมาเริ่มทำธุรกิจของตนเองโดยในปี 2517 ได้รับลิขสิทธิ์ผลิตและจำหน่ายโคลาโคล่าจากบริษัทโคคาโคล่าสหรัฐอเมริกาจนธุรกิจเติบโตมาเป็นลำดับ หลังจากนั้นได้มีโอกาสเข้ารับราชการอีกครั้งในตำแหน่งผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้าในปี 2523 ถึง 5 ตลอดชีวิตการทำงานของร้อยตรีไพโรจน์ได้ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตทำคุณประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติอย่างมากมายจนได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประถมาภรณ์ช้างเผือกตลอดจนเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันทรงเกียรติจากสุลต่านแห่งรัฐกลันตันประเทศมาเลเซียด้วย ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางประพันธ์ศรีรัตกุลมีบุตรธิดา4 คน
องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษและขอนแก่น สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยราษฎรที่เดือดร้อนจากเหตุวาตภัยในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยณหอประชุมอาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษจำนวน 346 ชุด และที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอขุขันธ์จำนวน 398 ชุดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ราษฎร โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปกล่าวกับราษฎรที่ประสบวาตภัยให้ได้รับทราบเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจพร้อมทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอาหารกลางวันแก่ราษฎรที่ไปรับถุงพระราชทานด้วย ในการนี้องคมนตรีได้เชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอขุขันธ์ที่บ้านเรือนเสียหายจากวาตภัยจำนวน 6 ครอบครัวซึ่งทุกคนต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และวันเดียวกันนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีไปประชุมรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ความเสียหายจากเหตุวาตภัยในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเพื่อรับทราบปัญหาและการให้ความช่วยเหลือราษฎรณห้องประชุมโรงเรียนสีชมพูวิทยาอำเภอสีชมพู จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่อำเภอสีชมพูและอำเภอชนบทที่ประสบวาตภัยณหอประชุมที่ว่าการอำเภอสีชมพูจำนวน 571 ชุดเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ราษฎร โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปกล่าวกับราษฎรที่ประสบวาตภัยให้ได้รับทราบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจกับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอาหารกลางวันแก่ราษฎรที่ไปรับถุงพระราชทานด้วย ในการนี้องคมนตรีได้เชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่บ้านเรือนเสียหายจากเหตุวาตภัยพร้อมทั้งพูดคุยให้กำลังใจซึ่งต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ผู้แทนหน่วยงานและประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสให้ทรงหายจากพระอาการประชวรอย่างต่อเนื่อง วันนี้ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยมีผู้แทนหน่วยงานคณะบุคคลและประชาชนนำแจกันดอกไม้และสิ่งของต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 พร้อมลงนามถวายพระพรให้มีพระพลานามัยแข็งแรงและทรงหายจากพระอาการประชวรในเร็ววันอาทิ ประชาชนชาวจังหวัดสุพรรณบุรีผู้บริหารและคณะกรรมการมูลนิธิราชสกุลอินทรางกูลประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีพร้อมด้วยกรรมการมูลนิธิตลอดจนคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ ทั้งนี้เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประชาชนและประเทศชาติมาโดยตลอด นอกจากนี้คณะกรรมการมูลนิธิราชสกุลอินทรางกูลประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีพร้อมด้วยกรรมการมูลนิธิได้นำแจกันดอกไม้พวงมาลัยไปถวายหน้าพระรูปพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศพร้อมกับลงนามถวายพระพรให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วตลอดจนประชาชนทั่วไปที่ไปร่วมลงนามถวายพระพรด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจนานับประการเพื่อประชาชนและประเทศชาติมาโดยตลอด โดยแจกันดอกไม้และพวงมาลัยที่คณะบุคคลนำไปถวายโปรดให้เจ้าหน้าที่นำไปถวายเป็นพุทธบูชาณพระอารามต่างๆในพื้นที่กรุงเทพมหานคร จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ